หนูไม่เคยนั่งเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวป้าพานั่งป้ายอมรับอย่างหนึ่งเลยพอมาตรังเนี่ยของกินเขาเยอะไม่พอนะอร่อยเกือบทุกร้านเลยใช่ไหม
อร่อย
เขาเรียกว่าราดหน้าซุปเปอร์ทะเลเลยครับอันนี้
เป็นคันที่พี่พี่บัสเขามานั่งกันมีพี่คอปเปอร์พี่ไทยพี่พีพี่จักร เป็นการนั่งรถหัวกบที่สนุกมาก
ขาวโอชา
คาวโอชาร้านของพี่พิมพ์สุ
มันสีม่วงชาเขียวโอ้จับได้เป็นพวงเลยแล้วแก้ว
ไปกันเถอะ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนในการปล่อยปูกลับสู่ทะเลแล้ว
นี่ค่ะทุกคนเราจะมาปล่อยปลาหมึกกันเราจะปล่อยอนุบาลปลาหมึกลงสู่ทะเลแล้วให้น้องไปเติบโตในโลกกว้าง เช้านี้เราออกมาจากโรงแรมแล้วก็มากินร้านนี้ค่ะก้าวทอง
มันวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่สามแล้วใช่ไหมที่มาตรังอ่ะ
วันที่สามวันที่สามใช่วันนี้วันที่สามแล้ว
แล้วร้านก้าวทองกินอะไรรู้ไหม
เป็นหมี่หมี่ไก่ตุ๋น
อ่ามีไก่ตุ๋นฮะ
สาขาหนึ่ง
แล้วมีสาขาสองด้วย
น่าจะต้องมีน่าจะต้องมี
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกันดีกว่า
น่ากินต้มในถ้วย เป็นกระป๋อง อืมแล้วก็จะแบบใส่ไก่ตุ๋น
ใช่เป็นหมี่ไก่ตุ๋น
เหมือนเหมือนเหมือน
นี่ไงเนี่ยมาชามนี้พอทำออกมาเป็นอย่างนี้
เนี่ยเอาถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ถ่ายเลยฮะ
ใช่ถ่ายเลย
เออน่ารักมากสาขาหนึ่งแล้วมีสาขาอื่นไหมครับ อ่าแต่เราเขียนสาขาหนึ่ง
อืม
อ๋อมีกรุงเทพด้วยเอา
เป็นหน้าที่ตัวลอยกัน
ตั้งที่โต๊ะเรานะ
นี่คือร้านก้าวทองนะคะคือเขาทำมาอยู่ตรงนู้น
ตรงนู้น
แต่ว่าเขามีตัวยาวจากตรงนี้แล้วก็เว้น
กลางยาวมาเลยนะ
แล้วก็เว้นแล้วจากนั้นก็มายาวต่อ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ยาวไปโอ้โหยาวมาก ร้อยแก้วดูเขากลางโต๊ะเลย คือในร้านก็จะมีคนนั่งอีกหลายโต๊ะเหมือนกันแต่ว่าโต๊ะหน้าร้านนี่กลางไปถึงฝั่งนู้นคือตอนนี้เถียงกันละ
ใช่ อันนี้เหมือนซั่วหรือมีคะหรือว่า
อันนี้เขาเรียกว่า มีขาว ซั่วเหรอ แล้วขาวเป็นยังไงมีซั่วกับมีขาวต่างกันยังไง
มีค่ะจะเหนียวกว่า
แต่มันหน้าตามันจะเหมือนกัน
ต้องวัดจากการกิน
ใช่ อ่ะดูความต่าง
อันนี้คือหมี่ซั่ว
อ่า เส้นเขาจะเหมือนกันเลยนะ แต่นี่มันจะเหนียวเห็นไหมดูความเหนียวมัน
แล้วแต่คนชอบแหละ
อันนี้มันจะขาดง่าย
หนูชอบแบบเหนียวเหนียว
แต่น้ำซุปเขาอร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาต้มแบบไม่เคยเห็นเลยก๋วยเตี๋ยวที่ไหนใส่ขิงเนี่ยเห็นไหม
ขิงอร่อยไหม
อร่อยแต่เขาต้มจนไม่เผ็ดแล้วเพราะเมื่อกี้ที่กินละมันหายความเผ็ดไปเรียบร้อยแล้วแกลองกินขิงดูดิ
แต่หนูชอบเส้นนะอร่อย
อร่อยเดี๋ยวเจียวแก้ว
ไข่ลวกไข่ลวกโอเคละแก้ว
ไม่ลวก
เอาลงไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมส่งให้อะ
โอเคขอบคุณครับ เครื่องสำอางอยู่ตรงนี้นะ
เครื่องอะไรนะ
เครื่องสำอาง
สำอาง ขอเท่า
โอเคกินเลย ตูม
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม อร่อยเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะครับเมื่อกี้กิน หมี่ซั่วก้าวทองไปนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินต่อไปกินเค้กฮะระหว่างเดินมาเราก็จะเจอนี่ สล็อตจิตรกรรมฝาผนังด้วย
ต่อไม่มากินเค้กเลิศรสสี่รสเค้กกาแฟเค้กไข่
เค้กสามรส
เค้กใบเตยแล้วก็เค้กสามรสคือสามอันรวมกัน สามรสอันนี้มีใบเตยแล้วก็กาแฟส่วนอันอื่นเป็นไข่
เอาลองกินดูสิ โอ้โห นี่ยกกันเป็นปิ่นโตเลยนะ
คาเฟ่
เมืองตรังนี่เป็นเมืองที่แบบ
สิริชัย
อาหารเก้ามื้อ <laughs> ไม่ใช่เก้ามื้อแล้วที่ว่ายี่สิบมื้อได้เลยนะ
กินแบบแวะเจอร้านไหนก็แวะเจอร้านไหนก็แวะ
ขากินนั่นต้องมาเลยนะ เขาบอกว่าเป็นโรงแรมด้วย น่าดูน่าดูทั้งน่ากินทั้งน่าพักเลยเดี๋ยวขอดูห้องหน่อยได้ไหม เผื่อมีโอกาสมาตรังในคราวหน้าอยากพักโรงแรมวินเทจแบบนี้บ้าง ห้องน่ารักมาก คืนเท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้เก้าร้อยห้าสิบครับ บรรยากาศหน้าร้านทุกคนนั่งกันอยู่นะแต่ติ๊กมีมุมลับเมื่อกี้อ้อไปหลังร้านเดี๋ยวจะพาไป
มีคนเขารู้แล้วว่ามุมลับอยู่ไหน
อ่ารู้แล้วอ่ะคือมันเป็นโซนหนึ่งของโรงแรมเมื่อกี้ที่เข้ามา survey แล้ว เอาละ ป้ายอมรับอย่างหนึ่งเลยพอมาตรังเนี่ย ของกินเขาเยอะไม่พอนะอร่อยเกือบทุกร้านเลยใช่ไหม
ไม่เกิดทุกร้าน
ยังไงอ่ะ
ทุกร้านเลย
ทุกร้านเลยเหรอ โหดูดูดูจากความอร่อยอยู่ที่ปากสิแล้วแก้วทำไมดูดูทำไมปากเธอเป็นคนแบบ กินยังไงให้อ้ากว้างๆไม่ต้องเอาปากเม้มอ้ากว้างๆสิอ้ากว้าง
โหนั่นจะน่าเกลียดเลยนะ
อ่าอ่าหนึ่งสอง เอาอ้าเร็วๆหนึ่งสอง ปิด นี่ก็ยังออกมาอยู่ดีเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห
ทิชชู่ทิชชู่
เรามาม่วนจอยกัน
ม่วนจอยอะไรนี่ภาคใต้ เรามาภาคใต้ม่วนจอยตอนนี้เรามาถึงพิพิธภัณฑ์บ้านพญารัศดานะครับที่นำต้นยางพาราเข้ามาในประเทศไทยไปเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในนิดนึงครับเพราะว่ามีโอกาสได้มาแล้วต้องมาเลย บ้านนี้คือบ้านของพญารัศดานะครับสวัสดีครับนี่ครับคือ พญารัศดานะครับ บ้านนี้คือบ้านเก่านะ บ้านเก่าที่แบบ อืมอยู่จริงคือมันเย็นน่ะอ๋อพื้นแบบเนี้ยพื้นแบบนี้คือเย็นมากคือแบบเครื่องใช้
สวยมาก
ในบ้านแบบสมัยโบราณนึงเราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ เนี่ยมีโอ่งแบบนี้ใครจะมีในบ้านล่ะใช่ไหม นี่ดูห้องอาบน้ำเดี๋ยวนี้เราอาบน้ำฝักบัวใช่ไหมล่ะแก้วแต่ก่อนอาบน้ำแบบนี้
ใช่
แต่ก่อนจะเป็นอ่างอย่างนี้อ่างปูนอย่างนี้แล้วก็อาบน้ำอย่างนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ทางขึ้นบันไดนะมันอย่างนี้ แล้วก็จะมีช่องลม ให้ลมเข้าออกได้เนี่ยดูสิ แต่ก่อนนี้บ้านเขาจะมีช่องลม ดูมีทั้งแสงทั้งลมเข้ามาด้วยครับเราเดินขึ้นมาชั้นสองบอกว่าบ้านเนี้ย ดูน่าอยู่มาก ระเบียงก็เนี่ยมีทุกๆห้องก็จะมีระเบียงโผล่ไปครับ เตียงค่อนข้างสูงจากพื้นมาก ดูพัดลม โอ้โห ของเก่ามาก โอ๊ยร้อยแก้วเดินทางมาแป๊บเดียวไม่ถึงห้าทีแล้ว ที่เที่ยวที่นี่อยู่ติดติดกันมากตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟกันตรังนะ
ใช่
เราจะมารอดูรถไฟเข้า ทำอะไรเนี่ยวันนี้เขาตั้งกล้องนะครับตอนนี้ตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้รถไฟกำลังจะเข้าแล้วนะครับขาวๆอยู่ตรงนู้นแล้วครับมาละนี่เป็นนายสถานีรถไฟนะจะคอยมาดูว่ามีอันตรายเด็กเด็กวิ่งผ่านไปผ่านมาไหม ตอนนี้เขาต้องระวังนะครับรถไฟมันมาแรงน้องๆดูไว้นะครับนี่มันช้าไม่มีปัญหาแต่ถ้าวิ่งเร็วมันลมมันจะดูด ปุ๊บเข้าไป จะไปไหนกันเหรอ มารอรับญาติเหรอ ไปกันตังมาเที่ยวครับ พาเด็กมานั่งรถไฟเล่นเอาหัวเข้าประกบนะครับ ไฟเขาก็จอดนะครับก็เหมือนแหล่งท่องเที่ยวเนาะเราก็ขึ้นมายืนถ่ายรูปกันนิดนึงแต่ก่อนเขาขึ้นไปขายของกันข้างบนตอนคนมาด้วย ตอนนี้นะครับพี่เขามีเวลาให้เราห้าทีอ่าขึ้นไปถ่ายรูปได้ ลูกสาวครับพี่ ร้อยแก้วเขาก็ ขึ้นมาถ่ายรูปเล่นเนาะอันนี้คือรถไฟชั้นสองนะคุณนางก็จะเขียนไว้ว่ายี่สิบเก้า สามสิบริมทางเดินกับริมหน้าต่างนะครับ ร้อยแก้ว
จ้ะเดี๋ยวเราเจอกันที่กรุงเทพเลยป๊า
จะกลับด้วยวิธีนี้เหรอ
ใช่เฮ้ย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะได้มีโอกาสถ่ายรูปบนรถไฟกันนะ
หนูไม่เคยนั่งเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวป้าพานั่งแต่สมัยก่อนอาม่านั่งบ่อยมากอาม่าไปทำงานนั่งรถไฟไปทำงานรู้ป่ะร้อยแก้ว เดี๋ยววันหลังเราคงได้พาร้อยแก้วไปเที่ยวกันแบบนั่งรถไฟแบบตู้นอนดีกว่าเนาะแต่ตอนนี้ก็ไม่เคยขึ้นรถไฟครับร้อยแก้วเป็นการขึ้นรถไฟรถไฟปุ้นๆนะครั้งแรกในชีวิตเลย
เราชอบนะให้เราใส่เยอะ
เออพี่นะคุณคุณพี่พี่เคยดูช่องของหนูด้วยนะ
เอาละครับพี่เขาน่ารักมากทุกคนเลยนะร้อยแก้วที่สถานีรถไฟกันตังเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเราจะไปกินข้าวหรือจะไปเที่ยวไหนกัน
ๆใช่ใช่ แต่ตอนนี้รถอยู่ไหน
รถอยู่นู่น ยังไม่ทันขึ้นรถเหนื่อยเลย
ป้า
ลงอีกแล้ว ตอนนี้เรามานี่ฮะ ลอกคุ้งลาดหน้าซุปเปอร์
วันนี้นี่คือมื้อเที่ยงที่เราจะมากินกันผ่านแป๊บเดียวมื้อเที่ยงแล้วหอยจ้อ อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรไหม
หอยจ้อข้างในเป็นปูลูก
จริงเหรอ
แล้วตอนนี้ก็มีกะเพราปลาผัดแห้งมาแล้วนะครับ
กูเน้นๆมาชิมกันดีกว่า
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยนะ
หน้าทะเลแบบ
เขาเรียกว่าราดหน้าซุปเปอร์ทะเลเลยครับอันนี้
กุ้งตัวอย่างใหญ่
อืม คือที่เป็นคนชอบกินราดหน้าอยู่แล้วเจอราดหน้าแบบนี้เข้าไปอร่อยมาก เดี๋ยวเรามากินกันก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินร้านอื่นต่อเราเร็วเหมือนเดิมเพราะว่าเรากินหลายร้าน หลังจากที่เรากินกันมาอิ่มๆเราก็จะมาเดินย่อยดูความสวยงามของวิหารคริสตศาสนานะครับโบสถ์ทุกที่ที่เราไปอ่ะเราก็จำได้ไหม
สวยหมดเลย
จะสวยมากก็คือข้างในที่จะมีแบบเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็จะมีเห็น อะไรนะพระเยซูเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราวันนี้เราไม่รู้จะได้เข้าไปข้างในหรือเปล่า
การุณา
โอเคครับตอนนี้เรามี พี่อิงนะครับมีกุญแจหรือเปล่าฮะ ก็จะเออก็จะเป็นฟิลประมาณนี้ ตอนนี้เรามาถึงนี่ฮะ วงเวียนปลาพยูน
อายุเฉยๆ
อ๋อวงเวียนพยูน ไปแก้เล่าประวัติคันนี้ให้หน่อยมันยังไงนะทำไมเราต้องมาถ่ายรถที่นี่
เป็นคันที่พี่พี่บัสเขามานั่งกันมีพี่คอปเปอร์พี่ไทยพี่พีพี่จังพี่พี่เขามานั่งตอนที่มาบัสซิ่งแบบมาประกาศว่าเขาจะมีเต้นตรงนี้นะมาดูได
อ่า เขานั่งรถคันนี้เหรอ
้ ใช่
เมื่อกี้ป้าถาม คุณลุงแล้วเขาบอกรถคันนี้ก็คือรถจากญี่ปุ่นมาแต่สภาพโดยรวมยังดูดีมากเพราะเขามาซ่อมแซมดูแลกันแต่ตอนนี้เราจะทำยังไงกับมันดี
เราจะขึ้นไปนั่งแล้วถ่าย
เดี๋ยวไปนั่งเลย นั่งแล้ววนวน
ราวนี้พี่พี่บัสเคยจับแล้ว
เหรอ
เราจับก็ถือว่าแบบว่า
เหมือนมาถึงแล้ว
ใช่พี่บัสนั่งตรงนี้กันเลย เล็กกระทัดรัดมาก มีหัวไม่พอ ไม่ใส่แค่นม
เราจะคิดถึงเธอ เราจะได้เดินทางด้วยรถหัวกบ ดูด้านหลังเขานั่งกันนะครับ
เป็นการนั่ง รถกบที่สนุกมาก เป็นการนั่งรถหัวกบที่สนุกมาก อยากให้ทุกคนมานั่งรถกูแดง พาเที่ยวทัวร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า
ต่อได้เลย
ติดต่อได้เลย ป้ายทะเบียน คือ สอเสือขอไข่สองหนึ่งศูนย์นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่คนนี้แสดงว่าไม่ใช่กัวแดง คือเอาเป็นว่าจะบอกว่าการนั่งครั้งนี้สนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ดีของนายแก้วเลยค่ะ ทุกคนคะนี่ก็เป็นวันสุดท้ายที่ร้อยแก้วได้อยู่เมืองตรังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทานอาหารเช้ากันก่อน เพราะวันนี้เป็นวันที่ร้อยแก้วตั้งตารอมากร้อยแก้วอยากไปทำกิจกรรมหนึ่ง
เอ้ยอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปวันนี้ เดี๋ยวจะพูดไปเดี๋ยวโปรแกรมเปลี่ยนแล้วยุ่งเลย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเพราะวันนี้ยังไงก็ได้ไปแน่นอน
แล้วเช้านี้เราก็กินข้าวนะครับที่โรงแรมพาริมา
ชอบชอบอันนี้มาก ชอบอันนี้มากมันเป็นแบบ ข้าวเหนียวทอดใช่ไหม
ข้าวเหนียวปิ้ง
เอาข้าวเหนียวปิ้งแบบรสชาติมันอร่อย
แล้วเราก็ยังชอบขนมจีบ
กุ้ง
กุ้งที่สั่งมาแล้วก็นี่อันนี้คือเกี๊ยวกุ้งมาก่อนเนาะ
ใช่คือแป้งเขาอร่อย
แล้วก็มีขนมจีนนะครับ นะเดี๋ยวเรากินข้าวกันมื้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีบไปทำกิจกรรมกันต่อครับ
ใช่ค่ะ มา
ถึงแล้วครับ ออกจากโรงแรมมาได้ไม่เกินห้านาทีเฮ้ยมื้อเช้ามื้อเช้ามื้อแรกใช่ไหม
ใช่
อันนี้มื้อต่อไปเขาเรียกว่าหนึ่งมื้อแรกกับมื้อนี้หนึ่งจุดหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งพอร้านที่เท่าไหร่ของวันร้านที่สองของวันนะครับกระเพาะแรกของเราอยู่ที่โรงแรม
ใช่
กระเพาะที่สองเรานี่มานี่นะฮะขาวโอชา
คาวโอชาร้านของ
ใครใคร
พี่พิมพ์สุ
เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันที่นี่นะครับเป็นติ่มซำด้วยเนาะร้อยแก้วไม่อยู่ละไปอยู่ตรงนู้นแล้วไปถ่ายรูปพิมพ์วสุก่อนนะฮะ อันนี้คือหยิบได้เลยใช่ไหมหรือว่าเอาไม่ได้อะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับจากพิมพ์วสุ มานะครับพออะไรมาก็ลืมพี่พิมพ์วสุแล้วนะตอนนี้
ไม่ได้ลืมก็เขาก็ยังอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ ป้าจำได้ พิมพ์วสุเป็น main liar เป็น center ใช่ไหมอ๋อเป็น center อ๋อขอโทษขอโทษนะลูก
ใช้ศัพท์ให้ถูกต้องครับ
ครับเป็น center ครับ
อ๋อ
รูปใหม่ล่าสุด คอนใหญ่
อ๋อนี่คอนใหญ่เออใช่นี่
ใช่
Light the World
เออร้องร้องเพลงอะไรพี่ร้องเพลงอะไร
พิมพ์ร่างทอง
อันเนี้ยเป็น
เขาเขียนเขาเขียนเองนะเนี่ย
ลายมือเขา เขาเขียนเองไง
ไม่บาวาบาวา
ไหนบาวาว นี่เหรออ๋อใช่ใช่ใช่บาวาว เฮ้ยนี่เขาอัปเดตนะ
อัปเดตมาก
ยิ้มสวยๆ ทำมือสองนิ้วสองนิ้วเขินอ่ะทำสองนิ้วเลยลูก
อันนี้คืออะไร
พี่พี่พี่พิมพ์จิ๋ว
พิมพ์จิ๋ว
โตขึ้นมาแล้ว
โตขึ้นมาแล้ว
แล้วก็โตขึ้นมาอีก
แล้วก็
สูงขึ้นแล้วก็สูงปรี๊ด
กลับบ้านด้วยกันไปเร็ว ร้านที่สามของวันนี้
มาร้อนๆเลย แบบเขาเอามาเสิร์ฟแบบ อันนี้อันนี้อร่อยนะอันนี้ signature เลย
มันสีม่วงชาเขียวโปเตโต้
กดอะไรเยอะเพราะว่าเราใช้หมูย่างเมืองตรังในการทำขนม
อ๋อ
เอาน้องเอาหน่อยลูกต้องทานต้องทานแต่เผือกเรา
พี่ให้ผมขนาดนี้ผมก็อิ่มหมดแล้วอ่ะ
ต้องทานเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ใช่หมูย่างเหรอ
อ๋อพี่เขาก็ให้ชิมเอาชิมเอาเลยนะ เป็นไงบ้าง
อืม อร่อย มันเข้ากัน คือไส้หมูย่างหมูย่างเมืองตรัง
อืม
มันกินกับแป้งอ่ะ มันอร่อยเวลาเรากินอ่ะให้กินให้โดนงาข้างล่าง
อืม
มันบอกว่ามันจะอร่อยทุกคนคะ แล้วก็ได้มาสามกล่องที่เนี่ยเขามีไส้เผือกหอมไข่เค็มไส้ถั่วแดงไข่เค็มชาเขียวไข่เค็ม ไส้ลูกบัวไข่เค็ม ไส้ชาเขียวไส้งาดำไส้ทุเรียนเยอะแยะกะหรี่ปั๊บไส้ไก่หมูย่างรวมไส้สามรส
โอ้อ่านอ่านไม่ครบเลย โอเคไส้ฟักทองด้วยแต่เขาดังที่นี่เขาดังไส้เผือกหอมแต่เมื่อกี้เราก็กินไอ้นี่มาหมูย่างเมืองตรังก็ต้องกินไส้หมูย่างอ่าไปเราได้สามกล่องแล้วเราไปร้านอื่นกันต่อครับ
ไม่เราไม่ไปร้านอื่นแล้ว
ทำไม
ต่อไปเราไป ย่าทะเล
พอมันถูกใจมันจะพ่นพ่นน้ำดำน้ำน้ำหมึกออก
นี่คือไข่ปลาหมึก
เอ้ยแล้วแกจับได้เหรอลูก
เขาบอกว่าจับได้
อ๋อเหรอ
นี่คือปลาหมึกที่ออกจากไข่
นี่คือไข่ปลาหมึกอะครับ
ใช่ครับ
อืมนี่คือปลาหมึกนะครับที่ออกมาแล้ว
มันจะเป็นท่อนท่อนละตัว ปล่องละตัว
มาป่องละตัว
ใช่
นุ่มนิ่มอ่ะ
อันนี้จะอยู่ปล่องละตัว
อ่า
แล้วแก้วเขาก็โหจับได้เป็นพวงเลยแล้วแก้ว
เวลาเขาออกไข่เขาออกเป็นพวงเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวมันอยู่ในนี้
ใช่อะสิ
เห็นตัวไหม
แล้วแล้วแล้วพวงพวงนึงมันออกออกออกมาจากปลาหมึกยังไง
ทั้งหมดนี่ออกมาจากปลาหมึกตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
โอ้
ไม่มันมันมันจะออกมาทีละนิดแล้วก็มันมาใหญ่ข้างนอก
อ๋อ
ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็ได้เลิกแล้วครับ แบกปูไปปล่อยทะเลครับ ทำไมไม่ให้แม่ถือลูก
เพราะว่าแม่เหนื่อย
แล้วป้า
ป้าเป็นผู้ชาย
แล้วหนู
หนูเป็นผู้หญิง
แล้วแม่
ไม่เป็นผู้หญิง
ก็ถือได้เหมือนกันนี่ผู้หญิงอะ
หนูเป็นเด็กไง
แล้วทำไมแม่แม่แก่แล้วเงี้ยเหรอ
แม่ ไม่ใช่
ว้าว
ปลาหมึกน้อย ที่จะกลับสู่ทะเล
อนุบาลอนุบาลไปกันเถอะ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนในการปล่อยปูกลับสู่ทะเลแล้วปล่อยน้ำมันเข้ามาแล้วก็ค่อยให้มันไหลออกไปก็ได้
ไปเลยนะ
มันได้หลายอย่างมากวิธี
เฮ้ยปูจะไปแล้ว มันไม่ออกอ่ะ แล้วแก้วอย่าอย่าตักมาก
เอออย่างนั้นแหละมันก็ค่อยๆน้ำน้ำมันค่อยๆไหลแล้วก็พากันออกมา
ไปแล้วนะพี่ไปแล้ว
โอ๊ยไปแล้ว
เอ้า
ไปไหนอะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่นี่ไงไข่ปูนี่ไงลูกลูกปูเห็นไหม
มันจะปูอยู่นี้
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ
นี่ไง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 ปูที่เราปล่อย
น้องไปดีมาดีนะ
ไปเติบโตนะอ่ะมันจะมีอยู่แล้วแก้วลองเออเผื่อมันอยู่ติดก้น กลายเป็นนอนไม่ได้ออกไปเลยนั่นน่ะอ่าคว่ำมา
นี่ค่ะทุกคนเราจะมาปล่อยปลาหมึกกันเราจะปล่อยอนุบาลปลาหมึกลงสู่ทะเลแล้วให้น้องไปเติบโตในโลกกว้างไปนะ
อ้าวไป
ไปดีมาดีนะ ดูแนวเย้
เล ย บายบาย
บ๊ายบายปล่อยปูปล่อยปลาหมึกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกหญ้าทะเลต่อ
เกาะนู้นก็น่าไปอะไรก็สวยจังเลย อ่า
เราปล่อยปูเราไปเรียบร้อยใช่ไหม
อ่า
พอมันโตปุ๊บแบบ
แล้วก็มันมา
มันมันจะมามันจะมาเป็นตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วเราจะนั่งมันข้ามเกาะไป
แล้วก็ นั่งนั่งปูข้ามเกาะไปอ๋อ
ใช่เหมือนโมโมทาโร่ ใช่
นั่งปูไปอ๋อ
ตอนนี้นะคะทุกคนน้ำก็เริ่มลงไปเยอะแล้วเราก็กำลังจะไปที่สันหลังมังกรคือเราจะไปปลูกหญ้าทะเลให้พยูนกัน จากตรงเนี้ยที่จริงน้ำทะเลต้องขึ้นถึงตรงนี้แล้วนะ แต่ว่ามันลดลงไปถึงตรงนู้นเลยจริงๆเราต้องรอให้น้ำลดลงมากกว่านี้นะแต่ว่าเรารอไม่ได้เพราะว่าเราต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินเพราะวันนี้คือวันที่เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วตอนนี้เราก็เลยจะเดินไปหาจุดที่น้ำมันลดลงไปเยอะที่สุด ปูเสฉวนตัวอย่างใหญ่เลยกับไซมินิ ไซมินิกับตัวใหญ่มา พร้อมอุปกรณ์พร้อม เราจะมาตรงนี้ ครับ ที่จริงมันห่างคืบหนึ่งก็ได้นะแต่อยากปลูกให้มันทั่วๆให้มันแบบมากินกันได้ เราจะเจาะแล้วจากนั้นเราก็ใส่ อ่ะเสร็จแล้วก็วัดคืบหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เจาะ เสร็จแล้วก็เอา หญ้าทะเลมา ปลูกนี่สวยงาม ไม่พอเอาเพิ่ม สนุกไงมันสนุก
ไปทางนู้นไปทางนู้นไกลๆ
รู้สึกเหมือนเป็นคนกู้โลก หนูไม่อยากให้พยูนสูญพันธุ์เลยอะเพราะฉะนั้น ในเมื่อเขาเป็นแขกคนสำคัญของเรา จะต้องดูแลเขาดีๆอย่างสุดความสามารถ ที่มนุษย์อย่างเราให้เขาได้ นี่พูดสวยมาก นี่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  เป็นกลุ่มๆใช่ไหม ตรงนี้ได้หญ้าหนึ่งกลุ่มแล้วค่ะทุกคนถ้าพยูนมาถึงตรงนี้จะได้กินหญ้าอย่างอิ่มแน่นอนเดี๋ยวเราวาดรูปพยูนให้ดีกว่า
นี่ร้อยแก้ววาดรูปอะไรครับ
สัญลักษณ์ตัวเอง
เป็ดเป็ด ถ้าใครเห็นร้อยแก้วจะรู้ว่าร้อยแก้วจะมี สัญลักษณ์หรือ เอ เค เอ รูปเป็ดน้อยนะครับ
แต่ไม่มีแต่ว่าลายเซ็นหนูก็เป็นรูปเป็ด
เป็ดน้อยครับ ตอนนี้พยูนเขาคงคิดถึงหนูแล้วล่ะ ไปกันดีกว่าลูกไป
ยังไม่จบ
ยังอีกเหรอเร็วๆเข้าลูก ฟ้าฝนมาแล้วโอ้โหแต่ทะเลสวยมากเลยอะทะเลจังหวัดตรังเป็นทะเลที่สวยมาก
มา อีกกลุ่มนึง
ว่าพยูนยังมีชีวิตอยู่ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะที่ประทับใจนะร้อยแก้วเนาะ
ใช่
ที่ร้อยแก้วได้มาเที่ยว จังหวัดตรัง
ก็ได้เห็นทั้งแบบคนตรังกินเก้ามื้อ
คนตรังกินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงกินอาหารเก้ามื้อเพราะที่นี่เขาประกอบอาชีพกันแบบหลากหลายมาก
ใช่
แล้วเวลาการกินมื้อเช้าของแต่ละคนน่ะก็ไม่เท่ากันร้อยแก้วได้ไปดำน้ำที่เกาะกระดานได้เห็นชายหาดที่สวยที่สุดของโลกเลยนะ
ชอบเกาะเราเหลียงคือเขามีปะการังที่สวยมากได้เจอปลานิโม
ได้เจอปลาอะไร ได้เจอปลานิโม
ได้เห็นถ้ำมรกต
ได้เห็นถ้ำมรกตเนาะ
เราได้แบบ
กินซาลาเปา
ใช่ร้านพี่พิมสุ
เป็นร้านที่พี่พิมพ์วสุมาถ่ายในเรื่องของอะไรนะ
บัสซิ่ง
บัสซิ่งแล้วก็จบด้วยการปลูกหญ้าทะเลวันนี้เนาะ
ถูกต้องนะครับ
ให้พยูนได้มีอาหารกินเพราะอายุพยูนถือเป็นสัตว์ สัตว์อนุรักษ์และสัตว์คุ้มครองแล้วด้วย
คุ้มครอง และถ้าใครอยากจะตามนายแก้วมาเที่ยวตรังนะคะก็ตามมาได้เลยเพราะที่นายแก้วทำคลิปไปเนี่ยมีสี่ อี พี ไปถึงเวลาที่เราจะต้องปล่อยแกรี่ลงน้ำแล้ว เพราะว่าเราพาแกรี่มาคืนบ้าน
สี่ อี พี นี้นะครับ ก็ดูกันเต็มอิ่มเลยไม่ว่าจะเป็นการกิน ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำไปเที่ยวเกาะต่างๆ
ใช่
ที่จังหวัดตรังถ้างั้นเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายแกรี่